ลำโพง studio monitor สาม นิ้ว ห้า นิ้ว แปด นิ้ว ไซส์ไหนที่เหมาะกับคุณ ไปชมกันเลยครับ
Music Arms
สวัสดีครับ ผมมาวินนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา studio monitor สักหนึ่งคู่ แต่เลือกไม่ถูกว่าจะซื้อขนาดไหนดี วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยลำโพงมอนิเตอร์กับลำโพงธรรมดาทั่วไป แตกต่างกันยังไงสำหรับลำโพงธรรมดานะครับผมจะถูกปรับแต่งมาเพื่อการฟังเพลงให้ไพเราะที่สุด จะต่างจากลำโพงมอนิเตอร์ครับผมที่จะไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นสำหรับลำโพงมอนิเตอร์นะครับผมจะถูกออกแบบมาให้มีย่านเสียงที่แฟลตหรือเที่ยงตรงนั่นเองจะเหมาะมากๆกับงาน music production หรือ video production ครับที่ต้องการความเที่ยงตรงของย่านเสียง เพื่อจะได้แก้ปัญหาในย่านเสียงนั้นๆครับ ลำโพงไซส์ สามถึงสี่ นิ้วหรือในบางแบรนด์อาจมี สามจุดห้า นิ้วหรือ สามจุดสี่ นิ้ว อย่างเช่น Presonus นะครับผมในลำโพงไซส์นี้นะครับจะเป็นลำโพง Media Reference Monitor จะเหมาะมากๆครับกับผู้เริ่มต้น หัดทำเพลง หัด mix เพลง หรืออยากฝึกฟังเพลงผ่านลำโพงมอนิเตอร์ครับเพราะว่าการฟังเพลงผ่านลำโพงมอนิเตอร์นะครับคุณจะได้ย่านเสียงที่แฟลตและเที่ยงตรงครับผมหรือในงานวิดีโอคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker หรืองานวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ครับในการ balance เสียงพูดในคลิป balance เสียงเอฟเฟกต์ balance เสียงดนตรี โดยวิดีโอคอนเทนต์ของคุณเนี่ยนะครับจะ smooth มากขึ้น จะไม่มีเสียงพูดที่ดังหรือเบาเกินไป หรือเสียงเอฟเฟกต์ที่ดังบาดหูแน่นอนครับผม ในลำโพงไซส์นี้นะครับผมอาจจะขาดย่านเสียง sub bass ไป เนื่องจากเขามีดอกลำโพงที่เล็กครับผมเลยไม่สามารถขับย่านเสียงต่ำๆได้ ยกตัวอย่างเช่นการ mix เพลงครับคุณอาจจะไม่ได้ยินในย่าน sub bass และทีนี้คุณก็ไปเพิ่มในย่านนี้ เวลาไปฟังในลำโพงที่สามารถขับย่านเบสได้แล้ว จะทำให้เพลงของคุณเนี่ยครับย่านเบสล้นเลยครับผมไม่ใช่ว่าลำโพงไซส์นี้ไม่ดีนะครับผมคุณซื้อตัวนี้ไปในไซส์ สาม นิ้วถึง สี่ นิ้วเนี่ยครับในอนาคตคุณอาจซื้อลำโพงซับวูฟเฟอร์มาใช้งานร่วมกับลำโพงไซส์นี้ได้ครับผมจะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยนะครับสามารถตอบสนองได้ทุกย่านความถี่เสียงเลยครับต่อไปนะครับผมจะเป็นลำโพงไซส์ ห้า นิ้วนะครับในไซส์นี้นะครับจะเป็นลำโพง studio monitor ที่สามารถ mix เพลง mastering เพลง หรือสามารถจบงาน production ได้เลยครับผมเนื่องจากมีดอกลำโพงที่ใหญ่ขึ้น จึงสามารถขับย่านเสียงในย่าน sub bass ได้ครับผมในการทำงานนะครับในลำโพงไซส์ ห้า นิ้วเนี่ยครับผมจะให้ย่านเสียงมาครบถ้วนในการทำงานเลยครับไม่ว่าจะ mix กลอง mix เบสเหมาะมากๆเลยครับในการทำ home studio หรือ bedroom studio นั่นเอง ในลำโพงไซส์ ห้า นิ้วนี้นะครับจะเป็นลำโพงยอดนิยม หรือเป็นลำโพง studio monitor คู่แรกของใครหลายๆ คนเลยครับผมสำหรับลำโพง studio monitor ขนาด หก นิ้วขึ้นไปนะครับผมจะเป็นลำโพงสตูดิโอระดับมืออาชีพครับที่มีห้องอัดขนาดใหญ่ สามารถใช้งานระดับ production ใหญ่ๆได้เลยครับผมด้วยขนาดดอกลำโพงที่ใหญ่ขึ้น สามารถลงลึกย่านเสียงได้ทำงานด้านเสียงได้ทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะงานเพลง งาน production soundtrack ประกอบภาพยนตร์ลำโพงไซส์นี้นะครับผมเรียกได้ว่าครบจบเลยครับ ไซส์ไหนที่เหมาะกับคุณ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดห้องของคุณผู้ชมเลยนะครับผม ถ้ามีขนาดห้องที่น้อยกว่า สี่ ตารางเมตร ผมแนะนำเป็นลำโพง สาม นิ้วถึง ห้า นิ้วครับ หรือถ้ามากกว่า สี่ ตารางเมตร ผมแนะนำเป็น หก นิ้วขึ้นไปเลยครับผม เพราะสามารถเปิดเพลงในความดังที่ดีที่สุดของลำโพงใบนั้นได้ครับ หากคุณผู้ชมนะครับผมซื้อลำโพงใบใหญ่ไป แต่ห้องขนาดเล็กลำโพงของคุณนะครับผมจะไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ หรือไม่สามารถเปิดในความดังที่ดีที่สุดของลำโพงใบนั้นได้นั่นเองครับผม โดยสรุปเลยลำโพง สามถึงสี่ นิ้วเนี่ยนะครับผมจะเหมาะกับผู้เริ่มต้นทำเพลง อัดเพลง หรือหัดฟังเพลงครับผม และยังเหมาะมากๆกับงานวิดีโอคอนเทนต์ครับ ในการ balance เสียงต่างๆในวิดีโอของคุณให้ smooth มากขึ้น ลำโพงไซส์ ห้า นิ้วนะครับผมจะเหมาะมากๆกับผู้เริ่มต้นหรืออยากฝึก Mix and Mastering เพลง เนื่องจากมีดอกลำโพงที่ใหญ่ครับ สามารถตอบสนองย่านความถี่ในการทำงานได้ครบถ้วนครับลำโพงไซส์ หก นิ้วนะครับผมจะเหมาะมากๆกับงานสตูดิโอระดับมืออาชีพ งาน production ใหญ่ๆ ที่จริงจังด้านเสียงนะครับผมสามารถรับงาน production ใหญ่ๆ ได้เลยครับ หากทุกท่านสนใจ Studio Monitor นะครับ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่หน้าร้าน Music Arm ทุกสาขา หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Music Arm ได้ทุกช่องทางเลยครับ หากใครยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อไซส์ไหนดีหรือไซส์ไหนเหมาะกับคุณ เรามีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาครับ ไม่ว่าจะหน้าร้านหรือช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับผม ในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Music Arm ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Music Arm ครับ สวัสดีครับ
Music Arms.